Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ มีหลายคนบอกว่า เฮ้ย สอนปั้นตัวของ Silent Salt หน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบฉบับบ้านๆที่เซฟใช้เลย ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากนะคะ เน้น damage ไปเลยอ่ะนะคะ อันนี้จากการที่เซฟเห็นหลายๆ ทีมที่มาตีเซฟ และเซฟไปตีเขา และเซฟเห็นว่าทีมเนี้ยน่าสนใจ ตรงที่สมบัติเนี่ยนะคะ เป็นสมบัติในส่วนของนี่นะคะยันขมังเวทเพื่อเอาไว้นะคะสร้างความเสียหายเนาะในขอบเขตนะคะ แล้วก็ให้กับศัตรูศัตรูว่ะศัตรูที่อยู่ไกล ซึ่งตัวอยู่ใกล้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบอา Silent Salt ตรงนี้เนาะนะคะ แล้วรวมผลโจมตีทั้งหมด แล้วก็มียกเลิก buff ทุกชนิดด้วยนะคะเซฟก็เลยเอาไว้แบบคิว Silent Salt อีกฝั่งหนึ่งล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็มีแว่นตาค่ะ แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ใช้เป็น Silent Salt นะคะ อาจจะใช้เป็นตัวอื่น แล้วก็ใช้เป็นปู่เพียวเนาะแบบทีมปกติของอ่าซีที่แล้ว ใส่เป็นนะคะสร้อยคออันนี้ได้เลย นี่ก็จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ ทุกคนลองสังเกตแล้วลองปรับเปลี่ยนดูเนาะนะคะ เพราะว่าแอบไปแพ้ตัวของทีมที่เป็นแบบปู่เพียวเหมือนกัน เพราะว่ามันฮิวแบบฮิวแล้วฮิวอีกชุบแล้วชุบอีกนะคะอ่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งและตัวของมิสกิตนั่นเองนะคะ Silent Salt ก็ที่จริงเซฟพยายามเล่นแบบ cool time มาเกี่ยวข้อง แต่ว่าลอง damage ล้วนมันก็จึ้งเหมือนกันนะทุกคนคือ damage ไปเลยอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็เน้นเพิกเฉยเยอะๆนะคะ ต่อมาค่ะ เอ๊ะเซฟแอบเล่นนี้ด้วยนะความเร็วโจมตีไม่รู้มันเกี่ยวไหมแต่รู้สึกว่าส่วนตัวคืออยากให้น้องฟันไวๆนะคะ อ่ะเอ่อป้าโฮลี่ค่ะ อันนี้เซฟยังติดเป็นเซตนี้อยู่เพราะว่าเซฟยังไม่ได้อ่าทำเซตใหม่ แล้วก็ยังไม่ได้ test ว่าถ้าเกิดเป็น cool time หรือลดล้วนมันจะดีกว่าหรือเปล่า มันจะยืนอึดกว่าไหมนะคะ เซฟก็ยังเล่นตัวของพลังชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องก่อนอยู่ดี ต่อมาค่ะตัวของ e n Sugar นะคะ อี เจ น้ำตาลของเราก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยค่ะ cool time นะคะ แล้วก็เน้นเพิกเฉยจ้าอ่านะคะโดเอลก็ลังเลเหมือนกันเซฟก็เลยอ่ะลองเล่นแบบอ่าพลังชีวิตล้วนเลยเพราะว่า damage ฝั่งหนึ่งทำใส่เราอ่ะค่อนข้างแรง แล้วถ้าเราพลังชีวิตน้อยอ่ะเออประเด็นคือว่ามันจะปลิวไปในรอบแรกเลยทุกคนมันไม่มีทางได้ยืนเลยนะคะ เพราะว่าเออมันจะมีช่วง phase ที่ป้าโฮลี่มันโดนแบบเหมือน stun หน่อยๆด้วยเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วมันมีปัญหาตรงนี้ค่ะ ก็เลยแบบเออเอาพลังชีวิตให้มันเยอะๆหน่อยนะคะ ต่อมาค่ะ Shadow Milk ก็จะเน้นเป็นเพิกเฉยแล้วก็เป็น cool time จ้า นี่นะคะ อ่ะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นท็อปปิ้งและบิสกิตที่เซฟใช้นะคะ นอกจากนั้นก็ตัวสมบัติก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ อันนี้จะเป็นเพียงแค่หนึ่งทีมเท่านั้น อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปลองดู test จริงเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ปึ้งก็ให้ อ่ะลองดู ลุยค่ะ <laughs> นะคะทุกคน
거짓에는 귀 기울이지 않는다.
คือตอนนี้มันเป็นช่วงแบบกำลังลอง test เนอะทุกคนเท่านั้นเพราะมันก็จะ test ได้ทั้งแบบผิดๆถูกๆเนอะว่าโอเค test อันไหนนะคะ เป็นอันไหนบ้างนะคะ ลองเล่นไปทุกคนช่วงต้น season นะคะ ไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่อืม
소명을 따 소명을 따
อืมนะฮะ ปื๊บเขาให้
따르
เซว่าเผื่อๆเซอาจจะต้องเล่น cool time สักหน่อยแหละ ตัวของ Silent Salt อะ เออ เพราะแบบว่าพอเราดูนะทุกคน อะ ลองสังเกตดูนะ คือจังหวะมันแอบ cool time มันหายเว้ย ซึ่งตอนแรกเราเซว่าแนะนำเป็น cool time หนึ่งเม็ดเนาะ แต่เซรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะเบาไปไหม แต่พอใส่โจมตีหมดอะ คือ อ่ะ มันแรงก็จริง แต่ว่าจังหวะ skill ของมันอะเซฟอยากให้มันปึ้งที่ สามสิบ วินาทีพอดีนะคะ เพราะมันเป็นตัวแบบตัดสินมากๆนะคะทุกคน ไม่เป็นไร ลอง test กันดูนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน test ทั้งแบบมี cool time และไม่มี cool time แหละนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันเนาะเรื่องของ timing skill นะคะ แต่เราเห็นทีมเนี้ยเขาตันหมดเลยอย่างเงี้ย เราจะไปสู้เขาจริงเหรอทุกคน เราจะไปสู้เขาจริงเหรอ จริงค่ะ ลองอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมเออ นะคะ ไม่ลองให้ดูดีกว่าว่า เออ แบบว่ามันดูอาจจะพอสู้ได้ แต่ว่าถ้าตัวละครมันต่างอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็แอบตุยอยู่ อ่ะ โอเค จะไปใช้เซตนี้ละกันนะคะ ในการเล่น อ่ะ ไปดูกัน อ่าฮะ นะคะ จะใช้ทีมเหมือนกันเลยนะคะ แต่ตัวเขาตึงกว่าทุกคน top ร้อยอะ
소명을 따르 침묵
อ่ะ บาโฮลี่ไม่ทักได้ใช้ skill เลยคุณนะ
소명을 따르 소명을 따르 침묵
อ่ะ Shadow Mute อืม Shadow Mute มันยืนนิ่ง กว่าจะได้ใช้ skill อันนี้ก็จะเป็น damage นะคะที่ Silent Salt ทำได้นะคะ ก็เอ่อน่าจะมีเพราะว่าหนึ่งก็คือตัวสมบัติมันช่วยนิดนึงนะคะ ในการแบบสลายตัวหน้าเนาะพยายามให้แบบตัวเอ่อเกลือเงียบของอีกฝั่งเนื้อค่ะปิวหายไปก่อน อันนี้คือที่ที่เซฟเจอใน arena มาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าเอามาใช้ได้ ตรงนี้ทุกคนมันมีเศษนะคะ ให้เราซื้อค่อนข้างเยอะเลยเนาะเราอย่าลืมนะคะ ซื้อพวกของต่างๆด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมีโอกาสนะคะได้ใช้กันอย่างแน่นอนนะคะ ตัวของเศษต่างๆนะคะ เศษคุกกี้ไอตัวนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากจะเก็บไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็อันนี้จะเป็นทีมที่เซฟเล่นนะคะ ก็เผื่อใครจะลองไปประยุกต์ใช้ดูในส่วนของทั้งสมบัติเองนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งเองเนาะก็เซฟ test เป็นอ่ะโจมตีล้วนนะคะ เอามาแล้วก็เซฟใส่ตัวความเร็วโจมตีมาด้วย คือมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องก็จริงแต่ว่าทุกคนคือด้วยความที่อยากให้มันแบบ skill ไวๆอ่ะแบบเออช่วยจิ้มไวๆหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยเซฟก็เลยแบบเออใส่เพิ่มเข้ามานะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ทีมป้องกันเซฟก็ทำแบบทีมป้องกันแบบเบอร์บะบะไปก่อนนะคะอ่ะนี่เราลองเจอทีมตัวเองดูนะฮะไปนะคะ ทุกคนคงดีใจและคิดว่าเฮ้ยชาโดมิวจะตกกระป๋องหรือเปล่าแต่อ่ะก็ยังอยู่นะคะ ปู่เพียวเกือบตกกระป๋องด้วยซ้ำแต่ปู่เพียวเอาไว้เป็นทีมตั้งรับได้นะคะทุกคนดูแบบมันฮิวอะฮิวปื๊ดขึ้นมาเรื่อยๆอะ <laughs> ดูดิมันน่าหงุดหงิดปะทุกคนแบบว่าดูดินะเนี่ยตีไปแล้วว่าเลือดน้อยแล้วอะแล้วก็ฮิวขึ้นมาอีกอะเออนะคะ มันแอบน่าขัดใจอ่ะนะคะเผื่อใครแบบว่าเออเอาไปลองเล่นดูนะคะ ก็ใช้ประมาณนี้ได้ค่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ใช้ Shadow Mew เนาะทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะกับทีมนี้เนาะเดี๋ยวทีมอื่นๆขอไปวิจัยเพิ่มเติมก่อน เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เซฟอยากเล่นด้วยนะคะ ก็คือทีมนี้ นี่ทีมนี้เคยเห็น damage มันแบบปูดแบบเชี่ยมันแบบ damage มันแบบวูบไวมากจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ อะทุกคนเซฟเลยรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ตัด damage ได้ค่อนข้างดีค่ะ แต่อาจจะต้องไปทำพวกแบบ สมบัติท็อปปิ้งอะไรเพิ่มเติมก่อนหรือเปล่าเนาะถึงจะเห็นผลนะคะสำหรับทีมนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งเอาทีมนี้ไปเล่นกันก่อนนะคะ ทุกคนก็ปรับเปลี่ยนสมบัติชิ้นแรกค่ะนะคะ เจอทีมที่ไม่มี Silent Salt ก็ใส่เป็นนี้ก็ได้เนาะนะคะ หรือถ้าเจอเป็นทีมแบบ Silent Salt อยู่ข้างหน้าเนี่ยตีเขาก่อนก็จะใส่เป็นตำราฟ้ามานะคะ ก็เผื่อใครเอามาเล่นกันนะคะเซฟก็อ่ะลองเล่นใน tier นี้ไปก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าระหว่างกลางเกมมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปอีกไหมเพราะว่าดูแต่ละคนนี่โอ้โห ตันกันหมดแล้ว ตึงมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเผื่อใครเอาไปลองเล่นกันดูนะคะ แล้วมาแชร์กันนะ เผื่อใครมีทีมไหนดีๆก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย